ทุกคนครับมาเรามาอัปเดตไล่ตัวของตู้กาชากันก่อนนะครับ คือก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าใครจำกันได้เนาะตัวของตู้กาชาเนี่ยเราจะมีไล่ลำดับตัวของตู้กาชาแบบนี้ เดี๋ยวตู้หน้าจะเป็นตัวของ Columbina แล้วก็เซียนม้าขาวนะครับผมแล้วก็ตู้ถัดไปน่าจะเป็น Varka นะครับแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งตัวละคร 5 ดาวมาพร้อมกับ Varka ซึ่งตัวละครอะไรก็ไม่รู้ นี่คือความน่ากลัวของเกม Genshin Impact ครับคือเขาเปิดตัวละครหน้าตัวละครมาให้เราดูเยอะๆเนาะเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากได้ตัวนั้นตัวนี้อยากได้ตัวนั้นตัวนี้นะครับแต่สิ่งที่มันน่ากลัวกว่านั้นคือเราวางแผนเอาไว้ว่าเราจะเปิด 1 2 3 4 ตัวละครนี้นะอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าเขาแทรกตัวละครระหว่างทางใส่เข้ามานะครับซึ่งเป็นตัวละคร 5 ดาวด้วย ยกตัวอย่างเซียนม้าขาวอะมองเผินๆอาจจะแบบดูไม่มีอะไร แต่ว่าผมเชื่อว่าเซียนม้าขาวก็ตกคนได้อีกเยอะและเดี๋ยวช่วง 6.4 จะมีมาอีก 1 ตัวละครกับตัวละครที่อยู่ดีๆโผล่มานะครับเราไม่รู้มาก่อนนะครับว่าตัวละครนี้เขาจะเป็นอะไรยังไงชื่ออะไรยังไงนะครับแล้วก็อีก 1 ตัวละครตอน 6.5 นะครับจะมีอีก 1 ตัวละครนะ1ใน 2 ตัวละครนี้อาจจะเป็นตัวละครที่ชื่อว่าโลเฮนก็ได้นะครับซึ่งตัวนี้มีการถูก mention เอาไว้ในตัวของเนื้อเรื่องเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครของเกมมีชื่อเขามีการอ้างถึงว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามสำหรับตัวของโลเฮนว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับผมที่ผมพาทุกคนเนี่ยมาดูสิ่งนี้ก่อนนะครับผมจะบอกอย่างนี้ว่าใครที่วางแผนกาชาเอาไว้ว่าจะเปิด Columbina เท่านั้นเปิดเซียนม้าขาวเท่านี้จะเปิดอะไรยังไงเท่านั้นเท่านี้เนี่ยวันนี้ตั้งใจฟังกันดีๆนะครับเฮ้ยเรายังจะเปิดเท่าเดิมหรือเปล่านะ ข่าวอีกข่าวหนึ่งที่ขอย้อนหลังให้ทุกคนฟังหน่อยนะครับผมคือข่าวของ2ตัวละครแม่มดที่หลายๆคนเนี่ยคาดหวังมากๆเลยนะครับก็คือแม่ Alice แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครก็คือตัวของนิโคข่าวล่าสุดของแม่ Alice เนี่ยบอกเอาไว้ว่า Alice อาจจะไม่ใช่ตัวละคร playable ในช่วง Nodkrai ประมาณเป็นปีอะเกือบปีอะ Alice ยังไม่ลงตู้ให้เรากดเพราะฉะนั้นไอ้คนที่เกรงเอาไว้ว่า Alice น่าจะเป็น meta ของ Nodkrai หรืออะไรอย่างเงี้ยข่าวเนี้ยดูจะมีน้ำหนักน้อยลงนะครับหรือว่าการเกรงเอาไว้ว่าใครจะเปิด Alice ใครที่เล็งเอาไว้ว่าจะเล่นทีมแม่มดกับทีม Alice นิโคข่าวเนี้ยคือจะบอกว่าถูกปัดตกไปสำหรับช่วง leak เรียบร้อยแล้วนะครับแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกคนอะไรก็เกิดขึ้นได้ผมอะอยากจะบอกว่าเกนชินบางทีอะผมว่าในหลังบ้านเขาว่าบางเผลอๆก็ยังวางแผนกันอยู่เลยด้วยซ้ำอย่าไปคิดถึงว่าอุ๊ยเกมวางแผนมาไกลมากๆแล้วเขาคงมีแบบไทม์ไลน์ไกลๆแหละแต่ระหว่างทางเขาก็มีการปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆครับหลายๆที่เกมก็จะต้องแบบปรับเปลี่ยนตามที่มันเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาคือการดึง leak เนี่ยบอกว่าจะเอาตัวของ Alice ออกจากตู้ของ Nodkrai นะครับแต่ว่าข่าวของนิโคลเนี่ยยังอยู่นะครับแล้วก็นิโคลเนี่ยจะอยู่ในช่วง patch 6.6 กระโดดมา1ตัวและนิโคลเรารู้ว่าเขาเป็นธาตุไฟ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสิ่งที่เหลือทั้งหมดตรงนี้กันว่าเฮ้ยวันนี้มันมีข่าวใหม่อะไรมาน่าสนใจกันบ้างนะครับทุกคนครับเริ่มจากข่าวที่1ผมจะบอกว่า ตัวของ Sandrone นะครับข่าวอัปเดตล่าสุดของ Sandrone เขาว่ากันว่า Sandrone จะอยู่ใน patch 6.7 และ Sandrone จะเป็นธาตุไฟฟ้าผมอยากให้ทุกคนใครที่ไม่อยากเสพข่าวนี้ช่วยปิดไมค์ประมาณ1นาทีรู้สึกว่าไม่อยากได้ spoil อะไรเกี่ยวกับฝั่งของเนื้อเรื่องเลยอันนี้จะพูดถึงตัวของเนื้อเรื่องนิดเดียวนะครับใครที่ไม่อยากได้ตัวของ spoil อะไรเลยให้ปิดไมค์แป๊บหนึ่งโอเคไหมจะบอกอย่างนี้ครับ Sandrone น่ะมีข่าวแบบนี้ว่าเขาจะตายหรือ Sandrone อาจจะทำอะไรถูกทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้หายไป นะครับและ Sandrone จะกลับมาในร่างใหม่ที่ชุดไม่เหมือนเดิมหน้าตาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปและเขาจะเป็นธาตุไฟฟ้านี่คือข่าวการกลับมาของ Sandrone เดี๋ยวเขาจะเป็นธาตุไฟฟ้าเพราะเหตุผลนี้โอเคจบช็อกยิ่งกว่าช็อกเพิ่มไปอีกทุกคนครับมาตื่นเต้นกันไปพร้อมๆกันก่อนหน้านี้ผมเคยแบบว่าพยายามเอารูปของตัวละครเนาะมาแบบเหมือนแบบมาไล่ตัวของ tier ให้ทุกคนดูว่าแบบตัวละครไหนน่าจะเป็น tier ประมาณไหนอะไรยังไงนะครับผมแล้วก็จะมีแบบว่าการเก็งเอาไว้ว่าตัวละครนี้น่าจะเป็นแบบ first tier second tier อะไรแบบนี้เนาะอันนี้แบบว่าตัวละครแต่ละตัวน่าจะอยู่ประมาณ tier อะไรแบบนี้ล่าสุดครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาว่ากันว่า Alice จะหายไปนะครับผม Alice จะออกจากตรงนี้แล้วก็ Durin ผมว่าเอาจริง Durin ไม่ได้โหดขนาด second tier ขนาดนี้นะครับผมนิโคยังไม่มีข่าวอัปเดตเพราะฉะนั้นขอวางไว้ตำแหน่งเตือนก่อนนะครับ Sandrone จะเป็นตัวละคร second tier เขาใช้คำนี้เลยนะก็คือตัวละครที่เป็น meta อันดับที่2ของ Nodkrai แต่จะอยู่ใน patch 6.7 ตัวละครทรงคุณค่าที่สุดของกลุ่ม Nodkrai Columbina จะเป็นอันดับ1และ Sandrone จะเป็นอันดับ2เขาบอกว่าคู่จิ้น top tier นะคู่จิ้น top tier นะครับ แต่ไม่มีข่าวการเล่นร่วมกันระหว่าง Sandrone กับ Columbina นะเอาไปอีกใช่ไหมยังมีเอากว่านั้นอีกทุกคนครับยังมีเอากว่านั้นกลับมาที่รูปนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ Sandrone จะเป็นธาตุไฟฟ้าแล้ว Sandrone จะเป็น meta Sandrone จะเป็นตัวละครแบบว่า damage ตัวหนึ่งของเกมนะครับผมแล้วก็เขาบอกกันว่า Sandrone เขาจะเล่น superconduct ครับเขาจะเล่นนำไฟฟ้าครับสายกายภาพอาจจะกลับมาใน patch 6.7 ของ Sandrone ครับ superconduct จะกลับมากับ Sandrone ครับ ไฟฟ้าน้ำแข็งครับ กายภาพหรือเปล่าไม่รู้แต่เป็นซูเปอร์จะเล่นกับปฏิกิริยาที่ชื่อว่า superconduct หรือว่านำไฟฟ้าครับ อาจจะไม่ได้เป็นแบบนำไฟฟ้าแบบเป็นกายภาพก็ได้นะทุกคนอาจจะเป็นนำไฟฟ้าในเวอร์ชันที่เปลี่ยน damage นำไฟฟ้าไปเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งผมยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นมะเฟืองแบบเนี้ยทุกคนลองคิดถึงว่ามะเฟืองคนก็ไม่ได้ชอบอะไรกันขนาดนั้นมะเฟืองธรรมดามันไม่ได้ดูดีขนาดนั้นถูกไหมเราต้องรอกว่ามันจะระเบิดอะไรอย่างเงี้ยมันหรือ superconduct อะใช้ไปคนก็ไม่ค่อยอยากเล่น หรือว่าเราไม่ได้อยากลดต้านทานกายภาพ เขาอาจจะมาในรูปแบบของ superconduct ปุ๊บกลายมาเป็น damage อีกรูปแบบหนึ่งแทนที่จะลดต้านทานกายภาพอย่างเดียว ก็อาจจะมี damage หรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาใน superconduct แล้วลองคิดถึงว่า superconduct เนี่ยมันก็ดูเป็น Sandrone อยู่นะ ชื่อปฏิกิริยาดูเป็น Sandrone อยู่นะครับแบบเป็นตัวละครหุ่นยนต์หุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยตัวของแผ่น superconduct อะไรต่างๆนะครับผมคือผมว่าก็ดูเป็นไปได้นะครับ ถัดมาถ้าเล่น superconduct แน่นอนครับ เกม Genshin ก็จะไม่พลาดในการขายตัวละครคู่ครับ และตัวละคร Sandrone ไม่ได้ถูกเลือกเอาไว้อยู่กับ Columbina นะครับ แต่ Sandrone ถูกเลือกเอาไว้อยู่กับ ถ้าพูดถึงตัวละครน้ำแข็งนึกถึงใครครับ ผมนึกถึงเอลซ่าครับทุกคนครับ <laughs> ไม่ อันนี้ไม่เกินจริงนะทุกคนครับ จะบอกอย่างนี้ว่าถ้าใครจำกันได้ก่อนหน้านี้ผมเคยมีการเอ่ยชื่อเอาไว้อยู่หนึ่งชื่อนะครับผมที่ชื่อว่า Snake Rocker Snake Snake Rocker Snake Rocker มันแปลว่า Snow Maiden นะครับ หรือว่าแบบแม่มดน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเจ้าหญิงน้ำแข็ง feel ประมาณนั้นนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาลองให้ Google อ่านให้เราฟัง เราจะได้คำดังต่อไปนี้ ได้ยินคำว่าอะไรพิมพ์กันเข้ามานะครับ 1 2 3
Снегирочка.
ว้าว ยากกว่าที่คิดไว้
Снегирочка.
อันนี้คือภาษาต้นฉบับของเขานะครับ ถ้าลองอ่านด้วยภาษาอังกฤษจะเป็นคำนี้
Snegurochka.
Snegurochka ผมลองเอาชื่อ Snegurochka เนี่ยไป <laughs> พูดเร็วๆ พูดมั่วๆไปก่อนให้มันดูเนียนๆนะครับ Snegurochka เนี่ยไป search ใน Google นะครับผมเราจะได้เป็นแบบอย่างนี้มาทุกคน มันจะเป็นเหมือนแบบเจ้าหญิงน้ำแข็งไดเอยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ผมก็เลยนึกถึงเอลซ่าผมก็เลยเอารูปของเอลซ่ามาประกอบนะครับผมคือ Snow Maiden นะครับมันคือแปลเป็น Snow Maiden ก็คือเราจะมีตัวละครน้ำแข็งหนึ่งตัวในช่วง 6.5 ครับ และตัวละคร 6.5 นั้นถูกสร้างมาเล่นกับ Sandrone ครับ และเขาบอกว่าเขาจะให้ทีมนี้เป็น meta อันดับที่ 2 รองจากกลุ่มจันทาครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตอน Natlan นะครับผม ตัวของ Natlan เนี่ยเทพไฟก็จะเหมือนเป็น meta อันดับ 1 แล้วตัวของ Skirk ก็จะเป็นเหมือน meta อันดับที่ 2 อย่างนี้นะครับผม ตัวเนี้ยใน patch ของ Nodkrai นะครับ ตัวของเรียกว่า Columbina จะเป็น meta อันดับ1นะครับ อันดับ2เนี่ยจะเป็น Sandrone ครับ ถ้าข่าวมาใน way นี้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนใครที่เล็ง Sandrone ต้องเล็งตัวละครเพิ่มอีกหนึ่งตัว นะครับ แล้วก็ตัวละครตัวเนี้ย 6.5 ที่เขาบอกจะมีอีกหนึ่งตัวละครที่จะเอาไว้เล่นกับตัวของ Sandrone เนี่ยเขาจะเป็นตัวละครที่เป็น support นะครับ ก็ผมว่าก็ค่อนข้างชัดเนาะก็จะแบบมีแบบเหมือน main DPS กับ support อะไรอย่างเงี้ยก็จะมาคู่กัน เดี๋ยวนี้เกมจับคู่ทุกคนไม่น่าจะต่างรู้สึกว่ามันแปลกใหม่อะไรเนาะ จะเป็น support สำหรับ Sandrone โดยเฉพาะเลยครับสำหรับตัวละครนี้ ถ้าเกิดว่าใครหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน UID เพียงเท่านั้น เติมสะดวกเติมเร็วเติมง่ายเติมผ่าน Richman Shop ผ่านหน้าเว็บของเขา ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับไปเติมกัน ยังไงดีอะตอนนี้ผมเชียร์ไม่ถูกนะ เอาจริงๆ ผมเชียร์ไม่ถูกว่าควรเปิดตัวละครอะไรยังไงเท่าไหร่เลย สิ่งที่ผมพูดได้นะวันนี้นะครับ คือผมพูดเลยว่าทีมของ Columbina ไม่ว่าจะเป็นทีม Nefer Flins หรือว่าตัวของเซียนม้าขาว 3 ทีมเนี้ยทีมไหนก็ได้ 1 ทีม ผมคิดว่า ID ทุกคนโอเคแล้วสำหรับ Nodkrai ว่าก็ว่าบางคนก็บอกว่า อุ้ยทำไมมันเฉพาะทางขนาดนั้น แต่ผมว่าเกมใจดีแล้วกับการวางแผนตัวละครแบบนี้นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม แม้ว่ามันเฉพาะทางสุดท้ายอะเวลาทุกคนไปเล่นน่ะในคอนเทนต์ต่างๆอะทุกคนก็อยากจะได้ทีมสักหนึ่งทีมเอาไว้แบกคอนเทนต์หรือว่าทีมที่ดีที่สุดของตัวละครนั้นเราคงอยากจะหาอะไรอย่างนั้นนะแต่ Columbina เนี่ยเขาสร้างทีมที่ดีให้ที่สุดให้ถึง 3 ทีม เพราะฉะนั้นมันมีตัวเลือกให้เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยของ Columbina เนี่ยผมคิดว่าอยากให้ทุกคนมี 1 ใน 3 ทีมนี้สัก 1 ทีมติด ID นะครับจะเป็นทีมของ Nefer Lauma หรือจะเป็นทีมของ Flins Ineffa ก็ได้ หรือจะเป็นทีมของเซียนม้าขาวอีลูกาก็ได้สักหนึ่งทีม อันเนี้ยทุกคนจะมีตัว the แบกของฝั่ง Nod-Krai เรียบร้อย รอวาก้ามีบางคนบอกว่ารอวาก้า อันนี้วิเคราะห์จากตัวเองแล้วนะ ผมวิเคราะห์อยู่จากตัวเองอย่างนี้นะครับ ผมมองว่าวาก้าก็คงเป็น feel เหมือนตัวละครที่เป็น damage หลักสักหนึ่งตัวที่สามารถเล่นได้เป็นอย่างดีอะแต่ว่าถามว่าแบบเอ้ยมันจะต้องโดดเด่นไปกว่าแบบตัวละครอื่นๆไหมก็คงอาจจะไม่ ก็อ่ะถ้าบางคนบอกว่าเออ feel อาจจะคล้ายใคร ผมก็อาจจะแบบไปคิดถึงแบบอย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างอย่าง Varesa มารู้สึกว่าเออถ้าอาจจะเป็นแบบตัวละครแบบ feel แบบ Varesa อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ก็คือตัวของเขาเองก็เก่งประมาณนึง แล้วถ้าเกิดว่าใครลงทุนลงแรงกับตัวละครอย่าง Varesa อย่างเงี้ยก็จะรู้ว่า Varesa เก่งมากถูกไหมเอออันเนี้ยอาจจะเป็นแบบนั้นกับในกรณีของ Varka ก็ได้ แต่ถ้าถามแบบตรงไปตรงมา Varesa เก่งเท่าเข้ากับ full team ของเทพไฟไหมก็ต้องว่าก็ไม่ได้ไม่ถึงถูกไหมเออเราก็ต้องพูดกันตรงๆแบบนี้ถูกปะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับว่าตัวของ Varka เหมือนกันถ้าถามว่าทีมของ Varka จะเก่งกว่า Columbina ไหมนะครับผมก็จะตอบอย่างนี้ว่ายังผมว่าทีม Columbina ต้องเก่งที่สุด สมเหตุสมผลที่สุด ไม่ควรมีทีมไหนเก่งกว่า Columbina ใน Nod-Krai คุณเห็นด้วยกับความคิดเห็นผมนี้อันนี้ไหม ไม่ควรมีทีมไหนเก่งกว่าทีมของจันทราใน Nod-Krai เมืองนี้ชื่อเมืองว่าจันทรา patch นี้ชื่อ patch ว่าลูน่า1 2 3 4 5 patch จันทรา เราควรให้ Columbina หรือทีมของจันทราเป็นทีมที่เก่งที่สุด ใช่หรือไม่ ถามต่อ ถ้า Sandrone จะมาเป็นตัวละครที่เป็น tier อันดับ 2 meta อันดับ 2 ของ Nodkrai และถ้า patch เรียงแบบนี้ Varka ซึ่งเป็นตัวละครที่หลายๆคนชื่นชอบอยู่แล้วนะครับผมตัวละคร sup Sandrone แม้ว่าเรายังไม่เห็นหน้าตาเลยแต่เรารู้ว่าเขาเป็น Snow Maiden สักคนหนึ่งตัวของนิโคที่เป็นหนึ่งในแม่มดของจริงแม่มดเลือดแท้นะครับผมและดูมี potential ที่จะเก่งมากๆแต่เขามาโดดๆที่ยังไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงอะไรตรงนี้นะครับผมและ Sandrone ที่เขาว่าเป็น meta อันดับ 2แต่ต้องเล่นกับตัวของ Snow Maiden คนนี้และ 6.8 อาจจะมีตัวละครใหม่ๆในอนาคต 1 ตัวที่เป็นฝั่งของ Snezhnaya ให้เรามาเล่นกันถ้าเป็นโลกแห่งความเป็นจริง เราจะมีเพชรพอเปิดทุก patch ไหมนะเราต้องเปิดทุกตัวละครไหมนะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าใครแบบมองว่าอยากเล่น Sandrone มากๆอย่างเงี้ยอ่ะผมก็ยังพูดคำเดิมนะครับเดี๋ยวนี้เกมขายตัวละครเป็นคู่เป็นเซตเป็นอะไรอย่างเงี้ยกันมาตลอด2ตัวบ้าง3ตัวบ้างก็แล้วแต่นะครับแต่เขาเริ่มมีความเป็นคู่เป็นเซตมาซึ่งถ้า Sandrone เล่นกับตัวของ Snow Maiden คนนี้ผมก็ยังมองว่าแบบก็ยังต้องเปิด2ตัวเพราะฉะนั้น 5 7 เป็นเลขที่อยู่ดีๆผู้คนป๊อปขึ้นมาเมื่อวานยังไม่มีอ่ะนึกภาพออกปะเนี่ยมาฟังไลฟ์วันนี้ปุ๊บพอเขาพูดว่า5จะเล่นกับ7อ่ะก็ต้องเปิด5นี่ว่ะ7ก็ต้องเปิดนี่ว่ะอ้าว6 Alice เอ้ยนิโคเลยนะ6นี่คือนิโคเลยนะหนึ่งในแม่มดจะไม่เปิดติดได้ไงอ่ะเปิด6ด้วย5 6 7บางคนไล่ patch ยาวๆแล้วอะเพชรจากไหนอ่ะทุกคนตัวผมเองอ่ะผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าผมจะต้องลงทุนกับช่วงแบบ0 1 3มากน้อยขนาดไหนนะครับตอนนี้เริ่มมีความลังเลอยู่1อย่างคือตอนแรกอะตั้งใจจะเปิดตัวของเซียนม้าขาว2เริ่มแอบลังเลผมอะทีม Nefer ก็เล่นได้ทีม Flins ก็เล่นได้ทีมเซียนม้าขาวก็เล่นได้แต่ว่า Columbina แยกร่างเป็น3ร่างไม่ได้อะเพราะฉะนั้นอะตอนนี้แอบลังเลว่าเอ๊ะหรือว่าผมจะลดตัวของเซียนม้าขาวเหลือแค่40ก็พอแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมไปรอเปิด Varka หรือว่าไปรอเปิดลงทุนกับ65 67ดีกว่า เนี่ยตอนนี้เริ่มลังเลมาทางนี้แหละรู้สึกว่าอยากเก็บเพชรเยอะๆไว้เปิด 65 67 อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเขามีการ confirm มาประมาณนึงว่า 65 67 น่าจะแบบว่าเป็นตัวละคร meta เนาะ feel เหมือนว่าเราเก็บเพชรให้ Skirk อะเรารู้ว่าเดี๋ยว Skirk จะเข้าอย่างเงี้ยทำไมเราถึงจะไม่เก็บเพชรเอาไว้ให้ถูกปะ เน้นย้ำซ้ำกันไปเรื่อยๆนะทุกคนว่าผมไม่ได้อยากให้ทุกคนเติมเงินแบบฟุ่มเฟือยสิ้นเปลืองผมไม่ได้อยากให้ทุกคนเปิดทุกตัวละครของเกมนะครับที่ผมมานั่งพูดเรื่องกาชาที่ผมอยากให้ทุกคนวางแผนกาชาเนี่ยเหตุผลอย่างเดียวเลยครับคือให้ทุกคนใช้เพชรอย่างมีสติมันคือการวางแผนล่วงหน้าครับมันคือการวางแผนล่วงหน้าใช้เพชรอย่างมีสติไม่งั้นถ้าทุกคนอยู่กับแพท กันไปเรื่อยๆทุกตัวละครมันเก่งหมดเพราะว่าทำมาแล้วขายไม่ได้เขาก็ไม่รู้จะทำมาทำไมถูกปะแม้แต่ Durin เองอะทุกคนลูกรักผมจะตาย Durin อะผมอะยังไม่ค่อยกล้าขายเยอะเลย Durin ผมไม่เคยบอกเลยว่าแบบเฮ้ย Durin จะโหจะ meta จะเก่งมากๆผมรู้สึกว่า ทีม Durin น่ะเปิดติด ID ก็ดีเป็นตัวละครแปะไฟแต่ที่เหลือตอนนี้ Durin ยังไม่มีตรงไหนดูดีเลยเศร้าไหมนี่ลูกผมนะคือก็เลยแบบไม่อยากขายแบบฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายครับทุกคนแล้วก็แบบทีมตัวของ Columbina ผมก็พูดอย่างนี้ตลอดเหมือนกันว่าคุณมีทีมไหนก็ได้1ใน3คุณไม่จำเป็นต้องเปิดทุกตัวละครนะสุดท้าย Columbina อยู่ได้ทีมเดียว Columbina แยกร่างอยู่กับ Flins อยู่กับ Nefer อยู่กับเซียนม้าขาว3ตัวละครไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นน่ะอันเนี้ยถือว่าเกมให้ทางเลือกเราแล้วนะ ถ้าเกิดว่าทุกคนน่ะไม่พยายามตัดใจหรือว่าไม่พยายามวางแผนล่วงหน้านะครับผมอย่าไปอินกับกระแสนะตอนนั้นอย่างช่วงนี้บางคนก็อาจจะอุ๊ยทีมแม่มดเปิด Durin ดีกว่าอุ๊ยทีมแม่มดกำลังมาเลย Venti กำลังมาเลยอุ๊ยเรามีโมนานี่หว่าเปิด Durin มาเล่นกับโมนาดีกว่าเอ้ยเรามีนู่นนี่นั่นเปิดมาเล่นด้วยกันดีกว่าถ้าเราอินไปกับกระแสเรื่อยๆเราจะถูกเกมพัดเราเป็นคลื่นเปิดกาชาไปในทุก patch นะครับแล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นสายเติมเราก็จะเติมอัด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 เราก็จะรู้สึกเอ๊ะทำไมมันเราต้องเติมเยอะขนาดนี้อุ้ยตัวนั้นเปิดมาแล้วสุดท้ายนอนคลังไม่ค่อยได้ใช้เลยเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบนี้อยู่นะครับคนที่เติมอัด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 ส่วนคนที่เติมน้อยก็จะเป็น feel ประมาณนี้ใครเป็นอย่างนี้ลองดูนะเช็คตัวเองนะคนที่เติมน้อยจะมี feel ประมาณว่าอุ้ยตัวนั้นเขาบอกเก่งเอาเปิดอุ้ยตัวนี้เขาก็บอกว่าอุ้ยตัวนี้จะซับตัวนี้อุ้ยเพชรไม่พอเปิดไม่ทันอุ้ยเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวค่อย rerun อ่ะแต่มา patch นี้อุ้ยเก่งอีกแล้วเปิดอ้าวได้มาเดี๋ยวทีมก็จะสมมุติว่าทีมมีอยู่3ตัวทีมหนึ่งก็แหว่งไปตัวหนึ่งทีมหนึ่งก็แหว่งไป2ตัวบางคนมี Lauma เอยบางคนมี Ineffa กับ Nefer อย่างเงี้ย ตั้งใจว่าจะเอา Ineffa เล่นกับ Flins อ้าวเพชรไม่พอเปิดฟินแต่ไปเปิดได้ Nefer มาแทนทีมก็จะแหว่งไปแหว่งมาอย่างเงี้ยโอ้ยมันไม่เก่งสักทีอะทีมอะมันแหว่งไปแหว่งมาทำไมคนอื่นเขาดูเล่นคอนเทนต์กันง่ายจังเพราะว่าเขามี full team ไงทุกคน เขามี full team ไงเขาเลยเล่นง่ายครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอะแหว่งไปแหว่งมากับทีมอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆอะผมว่าเราก็จะแบบไม่ได้ full team ที่มันแบบแข็งแกร่งอะเพราะฉะนั้นระวังกันดีๆนะครับ
Next time, let's go fish blasting together.